สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว <laughs> ตอนช่วงเข้ามาเฮ็ดงานนะคะ หลังจากปากโหลดเรียบร้อยแล้วมื้อนี้มาเร็ว ก็เลยมีหม่องได้เอารถไว้ใกล้ๆได้นะคะ คุเทื่อมาช้าก็สิบ่มีหม่องปานใดเนาะค่ะ มาเร็วนี่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะทุกคน แล้วแต่เฮามีเวลาส่ำใด มื้อนี้ครึ่งชั่วโมงรอไปเลยสนใจไหม <laughs> อ่ะ มาข้อยก็สิมานั่งพักกัน เอ๊ะ แม่นข้อยเลยกะ <laughs> หาหม่องรับลมบ่ได้นะคะทุกคน มันลมแฮงโพด ต้องหาหม่องรีดลม นี่คือหม่องนั่งนะคะ สถานที่หม่องให้แบบทุกคนมาถ่าว่าล้ำเวลาได้ แต่ว่าข้อยนี่ก็มาบางเทื่อก็ทัน บางเทื่อก็บ่ทัน เพราะว่าเวลาเฮามันบ่ได้แบบหลายเนาะค่ะ ถ้าเฮาสิเอาเวลามาเปลืองกับเฮามานั่งถ่าสิเข้างานก็บ่ไหวนะคะ เอามาคุยกันต่อเนาะ สิได้เว้าเรื่องแบบถ้ามาอยู่ทางนี้โดนๆแล้วนี่ เฮาได้อิหยังแหน่นะคะ สำหรับการที่เป็นเมียฝรั่งมาเป็น 10 กว่าปี 20 ปีจั่งซี้เนาะค่ะ ถามว่าได้เงินเดือนได้อะไรไหม ส่วนหลายเนาะค่ะก็ได้นะคะ แต่ว่าหากคือเฮาบ่ได้มานับยอดสะสมนะคะ อันนี้คือเว้าตามตรงเลย บ่มีไผสิมานั่งนับยอดสะสม เพราะว่าการที่เฮาสิสะสมพวกจำพวกสิ่งของนี่อาจสิได้ แต่ว่าเงินนี่คือบ่แม่นล่ะค่ะนะ ส่วนหลายก็สิเอาไว้ค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่น มันเยอะแยะหลายสำหรับปิทุกคน เฮามาอยู่เมืองนอกเนาะ โดยเฉพาะเป็นพนักงานจิกกะจิกลิกกะจอกหลอกนี่ละทุกคน เว้าง่ายโลด เฮาเป็นพนักงานเขา เฮาบ่ได้เป็นหัวหน้าเขาเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดหลายแหน่จักหน่อย แล้วเงินเดือนก็ได้แค่ตามเขาเอิ้นว่ามาตรฐานคนที่บ่ได้มีวีซ่าหากินคือจั่งเฮามาโดยเฉพาะอยู่แล้ว เอ๊ะละว่า <laughs> เก๊กอีตาลิน อินเดนุก <laughs> ทุกคนก็อยู่หม่องไผหม่องมัน อันนี้ก็คือมาถ่าเข้างานคือกัน แต่ก็ดีอีกอย่างหนึ่ง มื้อนี้อากาศดีดีดอก แต่ว่าอากาศดีนี่ก็แค่ 17 องศา 18 องศา บ่ทันฮอดเด้อทุกคน ส่วนสิได้อากาศดีๆเข้ามาเนาะ แต่บาดนี้เวลาเฮามาเฮ็ดงานสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ค่าใช้จ่ายมันก็สูงขึ้นเนาะ ที่หมวยเว้าสู่ฟังนี่ บ่แม่นอย่างอื่นดอก ถ้าเฮาคิดสิส่งเสียทางบ้านจั่งซี้ เฮาก็ต้องแบ่งเจียดใช้พร้อมเทิงค่ากินใช้อยู่ทุกอย่างนะคะ ถ้าผู้ใดมีภาระหนักทางบ้านเฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็เข้าใจ แล้วอยู่ทางนี้เฮาก็ต้องได้เสียหลายอย่าง เสียค่าเดินทางเอย อิหยังเอย สำมะปินะคะ สำหรับตัวมุ้ยตอนนี้ก็คือซื้อรถเป็นของเจ้าของจั่งซี้ก็ค่าน้ำมันทุกคน ถ้าเราสิมาจักรยานข้อยก็บ่ไหว เพราะว่างานข้อยมันก็หนักอยู่แล้ว เว้าให้ฟังตรงๆ เนาะค่ะ งานอยู่นี่นั่น คือจั่งข้อยเว้าเป็นไปเป็นบางคลิปจั่งซี้ก็คือ เราต้องได้ขนปาเลตนะ ปาเลตนี่ โอ้โฮ หลังโก่งเลยเด้ บางคนนี่หลังเดาะเลย เพราะว่ามันหนัก แต่ว่าถ้าเราบ่ได้ มันก็บ่ได้ทุกมื้อดอกค่ะที่เจองานหนัก แต่ว่าหากส่วนหลายข้อยก็เจอแผนกที่หนักพอสมควร เพราะว่าทุกคนก็ต้องรู้จักเนาะ ถ้าเราเป็นพนักงานเก่าล่ะ มันก็สิรู้จักหลายอย่าง แล้วบาดนี้งานหม้องใดมันหนักๆ เขาก็ให้พนักงานเก่าเข้าไปบุกเบิกก่อน ก่อนสิให้พนักงานอันใหม่เข้าไปเนาะค่ะ ก็นี่ล่ะ ก็เลยมาเล่าสู่ฟัง โดยทั่วไปแล้วข้อยก็บ่ค่อยได้ซักประวัติปานใดเนาะค่ะ กับการเรื่องใช้จ่ายเงินในครัวเรือน เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นแบบว่าเราต้องตัดสินใจเองหลายหลายเรื่อง บ่แม่นทันใดทันเราสิแบบปล่อยไปเลยจั่งซี้เนาะค่ะทุกคน เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์หายากคุมื้อนี้ เศรษฐกิจมันก็แย่อยู่แล้ว เราก็ยังสิไปแย่ตื่ม คือเราไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายก็บ่ได้อีกเนาะค่ะ ก็เลยต้องเบิ่งเอา เบิ่งไผเบิ่งมันล่ะค่ะ ตัวไผตัวมันนะคะ สิให้หมู่มาเบิ่งให้ก็บ่ได้ สิให้พี่ให้น้องเรามาเบิ่งก็บ่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเฮ็ดนี่ หรือตัดสินใจเนี่ย เราก็ต้องฟ้าวอยู่กับตัวเราเองเนาะ นั่นล่ะ บ่เว้าหยังหลายดอก มื้อนี้ก็ดีทุกคน มาคุยกันก่อนเข้างานนะคะ ให้มาเบิ่งสภาพบรรยากาศ แล้วก็ภายในนี่ล่ะ หม่องที่เขาเฮ็ดไว้ให้นั่ง เบิ่งดูทุกคนนี่ล่ะ คือหม่องนั่งนะคะ ผู้ใดอยากดูดบุหรี่ก็ดูดได้ที่นี่นะคะ กินข้าวได้ พักผ่อนได้ แต่ว่าถ้าในถึงเมื่อเวลาเฮ็ดงานแล้วก็คือออกมาบ่ได้แล้วเด้ทุกคน ประตูปิดก็คือปิด นอกเสียจากคนเฮ็ดงานที่อยู่ในบิโร คือคนที่เฮ็ดงานเป็นอันนี้เลย เกี่ยวกับกระดงกระดาษ เอกสงเอกสารจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นคือสิมีได้ แต่อย่างอื่นบ่ได้แล้วนะคะ ซุข้อยก็สิไปอีกโซนหนึ่งเพื่อพักผ่อน คือจั่งเห็นทุกๆ คลิปนั่นล่ะ ถ้าข้อยอันนี้ก็ดี เว้ามาแล้วก็ โอ้ บ่อยากเข้าไปมื้อนี้ อยากจะเล่นอยู่ข้างนอกเลย เพราะว่าโดนๆ ได้พ้อแดดเทื่อทุกคน ถ้าแดดมานี่ คือทุกคนดีใจเบิดเลยล่ะ อยู่ทางเมืองนอก เพราะหยัง เวลามันน้อย เวลามันกระชั้นชิดแฮง มีแค่บ่กี่เดือนเองเนาะ ถ้ามันหลายๆ เดือนก็สิว่าไปอีกจั่งหนึ่ง อันนี้มันแค่ บางเทื่อนี่แค่ 2 เดือนมั้ง เพราะหยังคือจั่งปีนี้ก็คือเวลามันบ่ได้เลย ฝนตกหลายกว่า ฝนตกแล้วก็ลม บรรยากาศบ่เป็นใจปานใด โอเคเนาะค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวสิต้องได้ขอตัวเข้าไปแล้วบาดนี้ สิไปนั่งคุยกันกับหมู่กับพวกซะก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะ ไว้พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ